Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
สวัสดีครับ มาพบกับดำเนินจีดี บริษัทสมบัติทัวร์และบางกอกบัสไลน์
วี ไอ พี ที่สั้นน่าจะสั้นที่สุดในเมืองไทยนะครับ อันนี้ไม่ใช่สุวรรณภูมิครับ นี่สมบัติทัวร์ครับ สมบัติทัวร์มี
หัวหินเชียงใหม่ก็มีนะครับครับ ขอบคุณมากครับ
ช่วยกด sub สู่ สี่ร้อยห้าสิบ Subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับดำเนินจีดีและชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้ดำเนินจีดีจะพาไปหัวหินครับ วันนี้เราจะเดินทางกับรถสมบัติทัวร์นะครับ เป็นเที่ยวเช้ามืดเลยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบยามเช้าของสมบัติทัวร์นะครับ นี่ครับ ก็มีคนเดินทางกันแต่เช้ามืดเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีเรานะครับ เอ่อ เดินทางออกจากวิภาวดีเวลา หกโมงเช้านะครับ น่าจะไปถึง เอ่อ หัวหินประมาณ สิบโมงนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในอาคารผู้โดยสารนะครับ ที่วิภาวดีรังสิตของบริษัทสมบัติทัวร์และบางกอกบัสไลน์นะครับ ซึ่งจะให้บริการในสายเหนือนะครับ สายอีสานแล้วก็มีสายใต้ด้วยนะครับ ลงไปยังภูเก็ต สุราษฎร์ธานี ถ้าไปอีสานก็จะมีสุรินทร์นะครับ อุบลราชธานี ศรีเชียงใหม่ แล้วก็น่าจะเป็นขอนแก่นนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็มาถึงสมบัติทัวร์แล้ว วันนี้เราจะพามาขึ้นรถ วี ไอ พี ที่สั้นน่าจะสั้นที่สุดในเมืองไทยนะครับ ที่ใช้รถ ยี่สิบสี่ ที่นั่ง หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ามหนึ่งกนะครับ เป็นรถคาดสีส้ม คาดสีชมพู คาดสีชมพูนะครับ นี่ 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 ไปหัวหินครับ เดี๋ยวเราจะลองนั่งรถ วี ไอ พี ไปหัวหินกันว่าจะดีขนาดไหนนะครับ เป็นรถ วี ไอ พี แล้วนั่งสบายขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน
ในมุมนี้เป็นมุมที่ชอบมากนะครับ เพราะเป็นรูปรถเก่า รถบัสเก่าๆ คลาสสิกครับ สวยงาม ซึ่งบางคันเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ เนี่ยครับ มีแต่รูปน่าสนใจนะครับ
อันนี้ไม่ใช่สุวรรณภูมิครับ นี่สมบัติทัวร์ครับ สมบัติทัวร์มีหนุมานว่ายน้ำ ป่าทะเลไปแล้ว เนี่ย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  สวยครับ สวยครับทำจากไม้ ใครอยากเห็นต้องมาดูที่สมบัติทัวร์นะครับ วิภาวดีวิภาวดี หนุมานน้อยหนุมานน้อย ครับ มีรถด้วยครับ มีรถรถรถ ครับ เป็นหนุมานว่ายน้ำว่ายน้ำ อะไรสักอย่างอะนะ สวยครับ สวยสวยทำมาจากไม้ด้วยครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในอาคารผู้โดยสารของสมบัติทัวร์นะครับ ที่เรามารอขึ้นรถ ในตอนเช้านะครับ ก็จะมีอะไรสวยงามให้เราดูนะครับ โดยรอบ เป็นบรรยากาศที่มะน่ามานะครับ น่ามา อันนี้บอกได้เลยว่าน่ามา น่ามาขึ้นที่วิภาวดีนะครับ ใครมีโอกาสก็ ลองมา ใช้บริการดูนะครับ
วันนี้เราจะพาไปขึ้นรถนี้ กรุงเทพหัวหิน สายเก้าเจ็ดแปด เบอร์สองนะครับมหนึ่งก นี่คือรถ วี ไอ พี ยี่สิบสี่ที่นั่งที่เราบอกว่า น่าจะเป็นสายที่ ไม่น่าจะสั้นสุดนะครับ ที่ใช้รถมหนึ่งกมาวิ่งนะครับ ระยะเวลาการเดินทางก็สักประมาณสัก หกโมง ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงอะครับ ก็เดี๋ยวเรารู้เดี๋ยวเราลองนั่งดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราขึ้นรถกันดีกว่า
ครับ ในส่วนของสายกรุงเทพหัวหินเนี่ยนะครับ สาย เก้าเจ็ดแปด เนี่ย ก็จะมีให้บริการนะครับ ถ้าไม่ผิด น่าจะมีออกจากกรุงเทพวันละ สาม เที่ยวนะครับ ก็คือเที่ยว หกโมงเช้า แปดโมงยี่สิบ แล้วก็ บ่ายสองโมงยี่สิบนะครับ โดยรถ อ่า วี ไอ พี ยี่สิบสี่ ที่นั่งเที่ยวนี้นะครับ จัดวางเป็นเบาะ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ ซึ่งระยะทางขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องติดโทรทัศน์หลังเบาะนะครับ เพราะเรานั่งกันแค่ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง ครับ นี่เราก็ออกเดินทางกันนะครับ นี่ก็คือ บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ เอ่อ สมบัติทัวร์วิภาวดีนะครับ นี่ครับ เอ่อ รถต่างจังหวัดก็ทยอยเข้ามา รถที่เริ่มเดินเช้าตอนเช้า ก็เริ่มออกเดินทางกันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางเพื่อจะไป จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นั่นก็คือ หัวหินนะครับ ครับ โดยรถก็จะวิ่งผ่านวิภาวดีนะครับ มหาชัยเมืองใหม่ เพชรบุรี ท่ายาง แยกชะอำ แล้วก็หัวหินนะครับ หลังจากเรานั่งรถมาประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ เราก็เดินทางมาถึงหัวหินแล้วนะครับ นี่ก็เป็นท่ารถนะครับ อของสมบัติทัวร์ แล้วก็ท่ารถที่ไปตามจังหวัดต่างๆ ก็จะมาจอดที่นี่นะครับ เช่น หัวหินโคราชอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมาจอดกันที่นี่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศบขส.หัวหินนะครับ เมื่อลงมาก็จะนี่ครับเห็นเลย มีรถสมบัติทัวร์จอดเต็มเลยครับ มีทั้งรถสายหัวหินเชียงใหม่ก็มีนะครับ จอดที่นี่นี่ครับ ถ้ามีโอกาสเราคงได้มารีวิวให้ดูนะครับ สายหัวหินเชียงใหม่ ยังไงชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ ชีวิตคนสร้างทางและท่องเที่ยวครับ ขอบคุณมากครับ
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.